ขยับเพื่อต่อยอด สร้างมูลค่า พัฒนาให้น่าเที่ยว น่ามาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ เพิ่มขีดความสามารถด้านการท่องเที่ยวของทุกชุมชน สู่ความยั่งยืน ด้วยแนวคิดของการต่อยอด อนุรักษ์ ความมีส่วนร่วม เพื่อสร้างชุมชนแห่งความสุขให้ทั้งเจ้าบ้านและผู้มาเยือน อพท องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน